สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่กับตลาดนัด บ้านนาฝายนะครับเนาะตรงกับเช้าวันอังคารที่7นะครับเด้อ7พฤษภาคม2567ครับพี่น้อง หลังจากที่ ฝนตกลงมาก็ชุ่มฉ่ำพี่น้องเนาะ ตลาดนัดแห่งนี้ก็ เจอพายุเข้าไปครับพี่น้องเจอพายุเข้าไปก็ข้อดีก็คือ ทำให้ฝนตกเขียวครับพี่น้องเขียวชอุ่มดีอยู่พี่น้องเด้อ เขียวชอุ่มดีครับหญ้างัวควายก็ได้กิน อยู่ครับเนี่ยครับ แต่ก็ถูก เนี่ยครับพี่น้อง ป้ายกับพังไปหน่อยนึงนะพี่น้องเด้อ แต่ก็ถูกพายุ เอาไปหน่อยนึงครับเนี่ยป้ายกับพังไปหน่อยนึงของเราของพี่ภาพครับ นะครับพี่น้อง ก็ได้รับผลกระทบไปนะครับเนาะก็พายุก็มาหอบเอา อย่างนาน้อยวันพักวันเสาร์ของนายฮ้อยเขาครับผมพี่น้องเดี๋ยวเราก็จะได้สมแล้วครับพี่น้องเนาะ แต่ก็เป็นข้อดีก็คือมันฝนตกครับชุ่มฉ่ำครับเย็นต้นไม้เขียวได้ อยากเกิดให้งัวให้ควายกินนะครับพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นผลกระทบจากพายุฤดูร้อนนะครับผม เอาให้ไทยบึงวาครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้ก็มาอยู่กับพ่อพันธุ์ คุณพ่อสวัสดีครับผม พ่อครับของผู้ใดเนาะนี่เหรอของพ่อเตี่ย
ครับ
ครับ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ที่พ่อ
พอพันธุ์ครับ
พันธุ์ลูกตัวใดเนี่ยเหรอ
ลูกสีไหวครับ
ลูก CY เนาะ CY 096โอ้สีแดงจากเดือนแล้วเหรอนี่พ่อ
19 เดือนครับ
19 เดือนใกล้จะได้ทับยังเหรอ
ครับแล้วครับครับหัดคาบแล้วหัดคาบ
ขึ้น โอ้หัดแล้วเนาะหัดแล้วฝึกแล้ว ลูก CY
เอาแม่ลูกหลงไว้แต่ขายคนเลี้ยงนั่นน่ะ ตัวบ่มีงัวแม่กับคาบไปแล้วล่ะ
มันดีทุกอย่างเนาะพ่อเนาะเพราะปืนเรื่องดีเนาะ
ครับ
แต่ท่านได้เห็นลูกเราจะหาทับได้แล้ว
ครับได้แล้วครับกำลังใหม่มากำลัง
ครับผม ขึ้นไว้ถึงแล้วบัดนี้
ครับ
พ่อเปิดไว้เท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย
ฮะ
เปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้37,000ครับ
เปิดไว้37,000เป็นราคาของพ่อพันธุ์เนาะต้องได้อีกครับผม เอาไปคุ้มฝูงคุ้มเหล้าได้เลยนะครับ เนี่ย มันให้ป่ะครับเนี่ย
บอครับ
เชื่องดีเนาะ
เชื่องนิสัยดี
ครับครับ เอาถ่ายคักๆก่อน มีชื่อบนเนี่ยเจ้ายังนี่
บ่มีชื่อหรอกครับตั้งเอาเองเลย
ตั้งเองด้วยเนาะเจ้าทองคำดีกว่าเนาะ <laughs> สีมันคือทองคำ เอาเนี่ยครับงามๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับ อันทางเทิงกันเด้อพ่อทางเทิงกันเด้อ
ถึงแม่สาวครับ
แม่สาวเปิดเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี่ย
20,000
เปิด20,000ถ้วนเนาะ ครับเป็นราคาเปิด
นางแม่นา
เป็นแม่นางแม่สาว เพศออกแดงๆหน่อยนึง เพศ ผมพี่น้องเนาะ นะครับ เปิดไป20,000แข้งขาดีพี่น้อง หนางามครับหน้าสวยครับหน้าสวย
เก่งตั้งล่างน่ะหลายพวก น้อยนี่ผมพูด
เปิดไป20,000นะพี่น้องเด้อตัวนี้ครับงามๆครับ เก็บเขาข้อเขาเลี้ยงไว้ครับ
ยางอ้อมเบิ่งกันครับ
เอาครับเดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์ครับมา ไทยเบอร์ครับก่อน
ถ่ายเบิ่งเด้อ
เนี่ยครับเบอร์พ่อพัด เบอร์คนไหนล่ะเบอร์อันไหนล่ะ0เนี่ยครับเบอร์093นะครับเด้อ0935037576 0935037576ของนายห้อย
เรียนครับ
ของห้อยเรียนเนาะของพี่เรียนเนาะอยู่บ้าน
น้องบะแดง
หนองบัวแดงเนาะครับผม อัน พายุใกล้ๆกับไปทับได้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยไปทับได้อยู่น้ำบ้านเรานะครับผมบ้านเราอยู่หนองบัวแดงเปิดขายพร้อมเปิดทับพร้อมขั้นทับตัวตะบันเนี่ยครับ
เปิดขายพร้อมเปิด 1,000ครับ
เอา1,000เนาะครับผมใส่รถไปทับให้เนาะ
ครับ
ครับเอาทับ1,000ครับใส่รถไปทับให้เด้อพี่น้องเด้อ ทับจนติดเลยเนาะพี่เนาะ
ครับจะติด
เอามายันได้พุ่นละ
กันไม่ได้ขายก่อน
คันบ่ได้ขายก่อนน่ะเนาะ
ครับ
เอาขอบคุณครับผมที่ไทยครับ ค่าเสียง เนี่ยครับตัวนี้20,000พอซื้อเดี๋ยวพี่น้อง เนี่ยแข้งขาดีเล็บดีนะดีทุกอย่างนี่นะครับ ครับเดี๋ยวผมถ่ายไปไงนะครับ ครับเมื่อนี้ก็เป็นอยู่กับคอกพ่อมานะครับเนาะเนี่ยเราไล่แม่สาวงามๆมาพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมไปถามราคาเราให้ครับ ครับเป็นงัวแม่สาวหัว กระบลุนนะครับมีเขาหน่อยนึงครับอายุประมาณแต่7-8 เดือนนี่แหละมั้งครับอย่างงัวตัวนี้เนาะพ่อมาเนาะ พ่อมาสวัสดีครับผม พ่อมาเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
ได้แม่สาวมาตัวนึง
เปิดเท่าไหร่
13,500
นี่13,500เด้อพี่น้องเด้อเก็บเขาข้อเขาเล่าไว้ส่วนเขาให้พร้อมเรียบร้อยเนาะ ครับ ใช้บักกระดิ่งอย่างงามเอาไปเขาเล่าเขาคอกไว้เด้อพี่น้องเด้อนี่13,500เป็นราคาห้องครับตกรองมาอีกอยู่
ใช่ตั้งนั้นนะให้มัน เด็กน้อย
ครับงามอยู่ครับเนี่ยครับของเราห้องไป13,500ของพ่อมานะครับเนาะ ครับนี่กับเบอร์ของพ่อมานะครับเด้อ0833816822ครับพ่อมานะครับเนาะโทรหาเรานะครับเด้อพี่น้องเอ้ย อยากได้ก็ งัวงามครับเมื่อนี้ครับตัวน้อยๆราคาพอเก็บพอเลี้ยงครับพี่น้องเป็นงัวแม่สาวนะพี่น้องเด้อ ครับ ของพ่อมาครับผมเอาถ่ายให้เบิ้งครับผม ครับมาอยู่กับพ่อขน้องพ่อขน้องสวัสดีครับผมเป็นไงพ่อกันโดน
ครับสวัสดีครับ ครับ
หมานบ่ช่องเนี่ย
โอ้หากินยากครับหัวมันถืออะไร
เอาหัวถึงตัวมาซื้อไงเนาะ
ไม่ครับมีคนจะซื้อเรื่องอ่ะ
เอาตี
ครับ
ซื้อง่ายแต่ขายยากคือเขาบ่ตี อันนี้วางไหนเนี่ยแม่ลูกเนี่ยถึกๆเนี่ย
แม่ลูก 12,000นะครับเนี่ยถืออะไรครับเนี่ย
โอ้ห้องไว้12,000เป็นราคาต่อรองอีกต่างหากเนาะ
ครับครับ
ลูกแม่อีกต่างหาก
ลูกแม่ครับ
โอ
เจ้าลีโอครับลูกมันเนี่ย
้ย ลูกเจ้าลีโอท่านน่ะลูกแม่ครับป้าลูกกัญญาตาญะอยู่เนาะลูกเนาะ
ลูกดีแล้วครับ
โอ้แต่แม่เขานี่เอาเป็นมาตรฐานสากลนะไทย
แต่แม่มัน ครับ ครับวัวไทยแต่โบราณเขา
เนี่ยครับเขาบีบี้ยังซี่แหละครับลักษณะเขาบี้ว่าเขาบี้นี่มันให้ลูกงามอีหลีเด้อครับเนี่ยครับผมเห็นหลายตัวแล้ว
ครับนี่แหละครับ ครับโอ้ยตัวเขาบ่ให้มาแดงจริงขึ้นครับ
เนี่ยครับเนี่ยเบิ่งดูครับลูกเขานะครับ
แม่ไทยนะครับทับพ่อบ้านๆนะครับ
นี่น่าจะเป็นแม่ไทยแล้วก็พ่อพันธุ์บ้านๆได้นี่ผมว่า
ทับพ่อบ้านๆนะครับนะ
พ่อเอาไปใส่ลูกอันผสมเทียมได้บ่เฮ้ยพ่อแม่มันเนี่ยเหรอ
พ่อบอกครับพ่อบ้านครับ
บอกไปถ้าเขาเอาไปทับเทียมนี่ไหม
โอ้ได้ครับได้
ได้เนาะ
ครับได้ครับ
มันจะออกดีอยู่เด้เนาะผมว่าเนาะ
ครับตาลูกก็เก่ง
เออ
ตัวไอ้มันเก่งกว่านี้ครับ
ที่
ลึงอ่ะ
โอ้นี่ตัวที่สองก็ตีเนี่ย
ครับตัวที่สองลูกแดงจ้าบ้านสองก้อนนะครับ
เพศดำอยู่ต่างหากเด้นะพี่น้องเอ้ย
ถึงไรครับ
ถึงไรเอานี่เบิ้งงามๆของเขาครับเนี่ย
ครับสี่คนนี้บ่มีสี่คนนี้บ่มีนะครับเฮ้ย
มีอัตลักษณ์ แท้ๆเอาพ่อกับน้องไปใส่บอกเบอร์เนี่ยหามีคนอยากซื้อ
093
093
5512631ครับ
5512631 พ่อกับน้องเนาะเอานอนแล้วครับผมเอาได้ขายครับพ่อน้องครับขอบคุณครับผม
ครับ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  นอนเลยครับพูดแล้วครับครับครับ ครับ
ว่างามเด้งว่าตัวนี้เนาะ
เอาละครับลูกจริงๆแม่ก็บอกกี่ไรครับ
ไม่บ่ขี้ได้ดอก มันให้บ่เนี่ยพ่อ
บอกครับมันห่วงลูก ขันให้ครับว่าจ้อยพนี้เราขาทิมเรื่องน้อยๆผม
เนาะ <laughs> เอา ครับเอาให้ได้ขายครับพ่อน้องเด้อ
แต่มันทางกินกับห่วงลูกมันเนี่ย
ธรรมดาเราลูกเขาน้อยอยู่
ครับ
ครับผม ครับมาอยู่กับพ่อของพ่อแหล่เนาะพ่อแหล่ได้มาแม่ลูกโคมนึงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วก็ทั้งพุ่นเดี๋ยวเป็นแม่สาวติพ่อ
อันนั้นแม่สาวครับแล้วล่ะ
แม่สาวทับแล้วแม่ลูกลูกแม่
แม่ลูกลูกตัวแม่
โอ้ลูกก็ใหญ่แล้วตอนนี้
ครับ
แม่ลูกป้าใส่ได้พ่อเนี่ย
แม่ลูกว่าไว้28,500ครับ
28,000ต่อรองได้อีกอยู่
ครับ
ครับโอ้ลูกก็ใหญ่นะครับเด้อเบิ่งลูกเขา แม่ทับยังเนี่ย
แม่ทับแล้ว
ทับได้จักเดือนแล้วพ่อ
ทับได้4 เดือน
แม่ก็ทับแล้ว4
ผมบอก
เดือนเนาะ
ทับตัวจริงแต่ลูกหันลูก
ทับตัวแท้
KF
โอ้ลูกสาว KF
กันแล้วล่ะนะ
ตัวนั้นก็สาวใหญ่ท้อง5 เดือนเนาะ
ครับสาวใหญ่ ต้องหาเดือน
ครับเปิดไว้เท่าไหร่พ่อตัวนั้นน่ะ
เปิดไว้25,000
ตัวใหญ่น่ะ 25,000แม่ลูก
ครับ 25,000
27,500เนาะครับผมเอาพ่อแหล่บอกเบอร์เนี้ย
ครับ 28,500 086
086
247
247
0525
0525พ่อแหล่เนาะ
ครับ ครับ
ตัวนี้ 20,000เท่าไหร่ก่อนเหรอ
พ่อแหล่พันข่าว 28,500
285อันนั้น 25เนาะเอาไปเบิ่งคักๆครับว่าตอนนี้
ครับ ครับ ครับ
ครับพ่อแหล่ขอบคุณครับผม
ครับผม
ไทยเบิ่งคักๆ
ตำหนิตีคนบ่มีดอก
ครับบ่มีตำหนิติยางเนาะครับผม นั่นเห็นแล้วก็ทายพร้อม นี่ครับแม่เขาก็ลูกเขาก็ใหญ่ครับเป็น28,000ตัวนี้ครับลูกตัวแม่ โอ้เนี่ยครับลูกหันหน้ามาแล้ว เนี่ยโอ้ลูกงามเลยตัวเนี้ยแล้วพอลูกก็งามไม่รู้ล่ะ นี่ครับตัวนี้25,000พี่น้องของพ่อแหล่พี่น้องเดี๋ยวไทยเบิ้งเป็นงัวหัวกระทบด้วยพี่น้องเด้อแม่ใหญ่อยู่ครับ แม่แดงใหญ่พี่น้องครับมือเนี่ย เปิดไป25,000ครับ สูงก็ได้โอ้150ไปแล้วครับเนี่ยสูงได้150ได้อยู่ครับ เป็นงัวโค้งก็ได้ครับไปเลี้ยงก็ได้พี่น้อง เลี้ยงก็ดีครับของพ่อแหล่ได้พี่น้องเด้อ หมื่นพันเด้หมื่นพัน12,000สั่นเด้
อยากได้ ก็ได้ดีอ่ะ4,000 5,000นี่ละ
อ๋อมือละตัวละ ตัวละที่เอาเนี่ยครับเบิ้งว่าผูของคุณพ่อนะครับพ่อผู้ใหญ่ครับ เราว่า ได้หมื่นของ ห้องไว้หมื่นละตัวละ12,500ครับสองตัวแล้วเอา25,000ครับอีก2,500อีก1,500 15,000ครับสองตัว25,000
กันไปซื้อคอกคือบ่ถึงหรอกกันไปซื้อน้ำคอก มันอยู่ในคอกบ่ได้ขี่รถ บ่ได้ขี่รถ
ตัวละ
ไปบ่ไหว
1,000เนาะ12,500ครับ เป็นราคาห้องครับเป็นราคาห้องซื้อๆหรอกครับ12,500แล้วพี่น้องเด้อ ห้องเอาไว้ครับผมไทยเบิ่ง
กับอีแดงตัวคู่กันนึงเอาไว้บ้าน
นะครับ
มันมาดูแลมันหนักรถแม่นเลยเนาะมันก็บ่มีคนที่มาเบิ่งหลายมันก็
นะครับเราเปิดไว้2ตัวครับ25,000ครับต่อรองเราได้ครับ วันนี้พอพี่ภาพสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พี่ภาพวันศุกร์ที่10นี่เปิดเทนะพี่ครับพี่เนาะ
เปิดแน่นอนครับเปิด
โอ้มีอย่างมางานสยฉลองวะ
ยังเลยครับ
แต่จะเชิญพี่น้องมาเนาะที่เปิดเพิ่มอีกเนาะ
ครับผม
ครับวันที่10พฤษภาคมเนาะศุกร์ที่ถึงนี่นะครับเนาะ พี่ภาพแกก็ขอเรียนเชิญอันในห้อยเขานะครับเนาะในห้อยมาซอยสัตว์ของพี่ภาพด้วยครับเด้อเปิดอยู่ตลาดบ้าน นาฝายเนาะเปิดเพิ่มอีกมือนึงครับผมเอามาเอาหัวเอาควายมาขายครับใกล้ๆครับผม
กับวันศุกร์นี่แหละครับ
ครับเปิด2มื้อเป็นวันอังคารกับวันศุกร์เพิ่มมาอีกครับแต่วันศุกร์นี่เป็นวันเพิ่มเนาะ
ครับผมครับ
ครับขอมาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อมาซอยกันครับเอาครับขอบคุณครับพี่ภาพครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ จบคลิป ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ ไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องเนาะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับนี่ครับถ่ายให้เบิ่งครับพายุฤดูร้อนถล่มฟาร์มงัวครับ